สถานีวิทยุสราญรม AM1575 การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
ငယ်ရွယ်စဉ်ဆောင်လာခဲ့ကြနမပညာထားတာຫນွယ်နေတယ်လေဟိုစင်ကြောင်းသားဘဝ
โตเตอร์ชิมยามิงกะลาวาชิน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการเรียนภาษาเมียนมากันเถอะ เมียนมาสกาตีนจาโซ กับดิฉันชุติมาชูรอด และโกเอ็ม
ครับผมภานุวัฒน์ลักษณาวงศ์นะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นก็မင်္ဂလာပါခင်ဗျာဒေါ်ชุติมา
ค่ะ ค่ะ มิงกะลาวาชิน
เนกาบาดาลา
ก้าวาเดก้าวาเดค่ะ
ก็บาเดโอเค
สบายดีค่ะ คุณผู้ฟังล่ะคะ นี่ก้าวาดาลาชิน
ครับผม
สบายดีไหมคะ
ครับก็พบกับเราทุกคืนวันอังคารนะครับเวลา
สบายดี ค่ะ
4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับทางคลื่น AM 1575 kHz นะครับแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ด้วยนะครับทาง
ค่ะ
YouTube saranrom radio นะครับ
ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ
ครับผม
คุณผู้ฟังนะคะ ในเวลา 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่ง ทุกวันอังคาร และท่านที่เข้ามารับชมทาง YouTube นะคะ
ครับ
ขอบพระคุณทุกไลค์ที่กดมาแล้วก็รับฟังนะคะ
ครับ
หวังว่าคงจะได้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ
ครับผม
ค่ะ และอย่างทุกวันที่เราจะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเสนอให้ฟัง จะเป็นวัฒนธรรมนะคะ จะเป็นเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
หรือ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องภาษานั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ และก่อนที่จะมาถึงวันนี้ค่ะ สัก2ครั้งก่อนปีใหม่มั้งคะ ดิฉันก็ได้เรียนให้ท่านผู้ฟังทราบว่าเรากำลังเข้าสู่ประชาคมยุโรป เอ้ย โทษค่ะประชาคมอาเซียนแล้วค่ะ
อาเซียนฮะ
<laughs> ประชาคมอาเซียนแล้วค่ะ เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2558 นะคะ
ครับ
ดิฉันเคยบอกว่า เดี๋ยวจะมีการเกี่ยวกับเรื่องแรงงานนะคะ จะมีการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรี แล้ววันนี้ดิฉันก็ทราบว่า โกเอ็ม ได้นำรายละเอียดมาบอกเล่าให้เราฟังนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับ ครับหลังจากที่เราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะฮะเมื่อวันที่
ค่ะ
31 ธันวาคม
ค่ะ
2558 เนี่ยเรื่องสำคัญที่ เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับกลุ่มอาเซียนของเราเรื่องของการเคลื่อนย้ายแรงงานในอาเซียนนั่นเอง
ค่ะ
นะครับซึ่งในกรอบอาเซียนเนี่ยจะมีการเคลื่อนย้ายแรงงานอยู่2กลุ่ม
ใช่ค่ะ
นะครับกลุ่มแรกก็คือการเคลื่อนย้ายบุคคลธรรมดา
ค่ะ
นะครับ Movement of Natural Person นะครับหรือ
ค่ะ
MNP
ค่ะ
นะครับได้ทำความตกลงระหว่างประเทศสมาชิกนะครับในการเคลื่อนย้ายบุคคลธรรมดาที่ประสงค์จะทำงานในประเทศสมาชิกเกี่ยวกับการค้าสินค้านะครับการค้าบริการแล้วก็การลงทุน
ค่ะ ค่ะการค้าสินค้าการค้าบริการและการลงทุนนะคะ
ครับ
ก็สมาชิกอาเซียนนะคะประเทศทั้ง10ประเทศสามารถที่จะมาลงทุนในประเทศไทยหรือไทยไปลงทุนในประเทศสมาชิกอาเซียน
ครับ อือฮึ
ได้ มากขึ้นเสรีขึ้นนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งค่ะ อันที่สองค่ะ
อีกประเภทหนึ่งก็คือการเคลื่อนย้ายแรงงานฝีมือเสรี
ค่ะ
นะครับซึ่งตามข้อตกลงเนี่ยยอมรับร่วมกันด้านคุณสมบัติในสาขาวิชาชีพหลัก
ค่ะ
นะครับหรือว่า Mutual Recognition Arrangement หรือ MRA
ค่ะ
นะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยจะมี7สาขาอาชีพ
ค่ะ
นะครับ
คุณผู้ฟัง
อาชีพแรกเนี่ยก็คือวิศวกรรม
ค่ะ
นะครับแล้วก็2การสำรวจ นะครับ3สถาปัตยกรรม
ค่ะ
นะครับ4แพทย์ นะครับ5ทันตแพทย์
ค่ะ
6พยาบาลแล้วก็7บัญชี
ค่ะ
ครับ
และก็อีก32ตำแหน่งงานในสาขาการโรงแรมและท่องเที่ยวค่ะ เมื่อเราเข้าร่วมเป็นประชาคม
อาเซียน
อาเซียนเอ๊ะดิฉันขอประทานโทษนะคะประชาคมอาเซียนเนี่ยนะคะ ก็อยากจะเรียนให้กับคุณผู้ฟังทั้งชาวเมียนมาและชาวไทยว่า อย่างชาวไทยก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าจะมี ผลกระทบอย่างไร ต่อตลาดแรงงานไทยต่อการหางานของ
ครับ
น้องๆนักศึกษาที่กำลังจะจบนะคะลูกหลานชาวไทยว่าเอ๊ะต่อไปเราจะไม่มีงานทำหรืองานหายากใช่ไหมคะ
ครับ อ่าครับ
ก็เพราะว่า จะมีแรงงานจากในประเทศอาเซียนสามารถเข้ามาทำงานในประเทศไทยได้นะคะอันนี้
ครับ
จากที่โกเอ็มได้เรียนไปเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่าเริ่มจาก7สาขาอาชีพนะคะยังไม่ได้ทุกอาชีพหรอกนะคะแต่อย่างไรเราก็ต้องขยัน
ครับ อ่าครับ เตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อม
นะครับ แล้วก็ถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยก็จะเป็นการเปิดโอกาส ให้สาขาอาชีพเนี่ย
ค่ะ
7สาขาอาชีพเนี่ยสามารถที่จะไปทำงานในประเทศในกลุ่มอาเซียนได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับก็ถือเป็นโอกาสอีกอย่างหนึ่งนะครับที่
ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาที่มีศักยภาพพอสมควรเนี่ยก็สามารถจะไปเปิดโลกทัศน์ในส่วนนี้ได้ด้วย
ใช่
นะครับ
ค่ะโกเอ็มคะอย่างที่ดิฉันได้ทราบมาว่าคือจากการสัมมนาการเรียนภาษา ไทย
ครับ
ในกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะ
ครับ
ก็ทราบว่าที่เมียนมาที่ย่างกุ้งนะคะ ได้เคยไปที่YUFL หรือ
ครับ
Yangon University of Languages นะคะ
ครับ
ที่ย่างกุ้งก็คือมีแผนกภาษาไทยนะคะมีน้องๆลูกหลานชาวเมียนมา เรียนภาษาไทยกันมากนะคะ ก็ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีเพราะว่าหวังว่าจะได้มาทำงานในประเทศไทย เมื่อเรารวมเป็นอาเซียนแล้วนะคะ
ครับ
หรือไม่ก็ ทำงานกับบริษัทคนไทยที่ไป ตั้งในพม่า
อือฮึ
นะคะ นอกจากนั้น อย่างประเทศ เขมรประเทศกัมพูชานะคะ ชาวกัมพูชาก็ตั้งใจเรียนภาษาไทยกันมาก
ครับ
เพราะว่าอยากจะได้มาทำงานในประเทศไทยโดยเฉพาะการเป็นแพทย์ค่ะเป็นหมอ
อืมใช่
อืม
เพราะว่า ประเทศ ในโซนพม่ากัมพูชาเนี่ยยังต้องการเรื่องของสาขาทางด้านทางแพทย์พยาบาลแล้วก็ทันตะ นะครับนี้ต้องการมาก
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น อย่างชาวเวียดนาม เราก็จะพบว่าคนเวียดนามเรียนภาษาไทยมานานแล้ว
ครับ
และพูดภาษาไทยได้ดีมากๆบางครั้งแทบจะแยกไม่ออกว่าเป็นคนเวียดนามหรือคนไทยนะคะพูดไทยได้เก่งมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
นั้น
น้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ฟังรายการนะครับก็ต้องพยายามนะครับที่จะเรียนรู้ภาษาอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับในกลุ่มอาเซียนนะครับเพื่อเป็นโอกาส
ค่ะ
ในการพัฒนาหรือการในการจะเข้าไปสู่การทำงานในประเทศต่างๆเหล่านั้น
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวกลับมาในเรื่องของสมาคมวิชาชีพต่างๆนะครับได้จัดทำ MRA นะครับซึ่งเป็นความตกลงที่ให้ประเทศสมาชิกยอมรับร่วมกันใน3เรื่องนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของคุณสมบัติฝีมือแรงงาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องที่2เป็นประวัติการศึกษานะครับแล้วก็เรื่องที่3เป็นเรื่องของประสบการณ์การทำงานนะครับเพื่อถ่ายเทแรงงานฝีมือเสรีได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวไทยก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลให้มากนะคะว่าเดี๋ยวจะมี แรงงานจาก อาเซียนประเทศอาเซียนอื่นๆจะหลั่งไหลเข้ามาทำงานในประเทศไทย
ครับ
นะคะเพราะว่าในสาขาอาชีพ ตอนนี้ก็คือมีแค่7สาขาอาชีพอย่างที่โกเอ็ม เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ
อือฮึ
ก็คือ อาชีพวิศวกรรมนะคะ การสำรวจนะคะ3สถาปัตยกรรม4เป็นแพทย์
ครับ
5ทันตแพทย์6เป็นพยาบาลแล้วก็7 เป็นพนักงานบัญชีนะคะ
ครับแต่การเข้ามาทำงานเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามกฎระเบียบของแต่ละประเทศสมาชิกด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบใบประกอบอาชีพจากสภาวิชาชีพของแต่ละประเทศ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็การขอใบอนุญาตทำงานหรือ Work Permit
ค่ะ
นะครับในกลุ่มอาเซียนมีการจดทะเบียนซึ่งแรงงานต่างชาติจะต้องแจ้งลงทะเบียนเมื่อไปถึงประเทศที่ตนไปทำงาน
ที่ ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะก็ต้องมีกฎระเบียบของการทำงานมี license มีใบประกอบอาชีพ
ใช่ครับ
มี ใบอนุญาตทำงานที่เรียกว่า work permit
ใช่
นะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักบริหารแรงงานต่างด้าวนะครับกรมการจัดหางานนะครับกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
นะครับเบอร์ติดต่อ 02 245 2745 นะครับหรือ
ค่ะ
02 248 7202 นะครับหรือสายด่วนกรมการจัดหางาน 1694 นะครับหรือเว็บไซต์
ค่ะ
www.doe.go.th ครับ
นะคะ ถ้าอย่างนั้น เราก็ อาจจะต้อง รู้จักคำภาษาเมียนมา
ครับผม
ในสาขาอาชีพทั้ง7ดีไหมคะโกเอ็ม
ใช่เลยครับ
ค่ะนะคะ จากที่รับฟังไปว่ามี7สาขาอาชีพ
ครับ
นะคะ อย่าเพิ่งวิตกนะคะเพราะว่าอาชีพแต่ละอาชีพก็เป็นอาชีพที่ เป็นฝีมือแรงงานแล้วก็หายาก
ใช่ครับ
อย่างพนักงานบัญชีบ้านเราตอนนี้ น้องๆไม่ได้ค่อยเรียน สาขา วิชาชีพสักเท่าไหร่
อืม
นะคะเพราะฉะนั้น accountant นักบัญชีเนี่ย
ครับ
ก็หายากจบยากด้วยค่ะใช่ไหมคะเพราะว่าเรียนยาก
จบยากหายากครับ
ใช่อีกหน่อยก็จะมีคนที่เป็นพนักงานบัญชีมาจากประเทศ รอบๆบ้านเราก็เป็นได้นะคะ
อ่า
เพราะว่าอยู่1ใน7อาชีพนี้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าศัพท์ของอาชีพแต่ละอาชีพทั้ง7มีอะไรบ้างนะคะโกเอ็ม
ครับ
คำแรกที่อยากจะ เรียนให้ทราบก่อนนะคะ คำว่า ทำงาน
ทำงาน
ค่ะก็คือคำกริยาที่เราอาจจะคุ้นๆแล้ว โลกนะคะ โลก ที่แปลว่า ทำ
ทำ
นะคะกริยาทำโลก เมื่อทำให้เป็นคำนามขึ้นมา กลายเป็นงานก็คืออโลก
อโล
ค่ะอโลกโลกเต ทำงาน
อโลโลกแต่
ค่ะอโลก แปลว่างาน
ครับ
คำกริยาอยู่ท้าย
โลก
โลก แล้วก็เป็นประโยคว่าอโลกโลกแต่
อือฮึทำงาน
การทำงานค่ะ ก็ มีคนงาน
ครับ
ค่ะ เราเคยบอกว่าถ้ามีคำว่าตะมา ตะมาจะเป็นคนขึ้นมา
อันนี้เป็นคนแล้ว
ค่ะจะทำให้คำนั้นเป็นคนขึ้นมา
อ่าฮะ
ก็เป็นอลกตะมา
ครับแปลว่าคนงานหรือแรงงาน
ค่ะ ค่ะแรงงานนั่นเองคนที่ใช้แรงงานค่ะ
ครับ
อลกตะมานะคะ ทีนี้ วิชาชีพเมื่อสักครู่ค่ะ
ครับ
แพทย์หรือหมอค่ะ
แพทย์นะครับในภาษาเมียนมาเรียกว่าซีอาวูน
ค่ะ สยาวุน
นะครับ ครับ
หรือสยาวินก็ได้นะคะ
ถ้า ทับศัพท์ได้เลยป่ะครับ
ได้ค่ะ
ในพม่าก็ใช้ทับศัพท์ได้เหมือนกันนะครับด็อกเตอร์
ใช้ทับศัพท์ค่ะ ฮะเจ้าตา
ครับ
เจ้าตา มาจากคำว่า doctor
ด็อกเตอร์
นะคะทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะคุณผู้ฟังค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะ วิศวกร
วิศวกร
ค่ะ
อินจีเนียร์
engineer
ครับก็คล้ายๆกับภาษาอังกฤษเหมือนกัน
ค่ะรับมาจากภาษาอังกฤษ
ครับ
engineer นะคะ engineer ก็ภาษาเมียนมาเรียกทับศัพท์ว่า engineer
อินจิเนียร์
ค่ะ นี่ก็เป็นอีก อาชีพหนึ่งนะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าหายากในประเทศไทย วิศวกร
อือฮึ
จากประเทศเมียนมาหรือประเทศกลุ่มอาเซียนก็เข้ามาทำงานได้นะคะ
อืม
ฝีมือแรงงาน อีกอันนึงนะคะ เป็นสถาปนิกค่ะ
ครับ
หายากเหมือนกันและต้องใช้ฝีมือนะคะ ภาษาเมียนมาเรียกว่าบีตุกา บีตุกา นะคะ อันนี้เป็นสถาปนิก
บีตุกา
ทำ ค่ะ นะคะอีก อันที่3แล้วนะคะ
ครับมาดูอาชีพที่4นะครับอาชีพทันตแพทย์หรือหมอฟัน
ค่ะ ค่ะหรือ หมอฟัน
นั่นเอง
ค่ะเมื่อสักครู่ดิฉันก็เรียนให้ทราบแล้วว่าคำว่าหมอหรือแพทย์เราเรียกว่าสยาบุญ
นะครับ อ่า สยาวูนนะครับเราได้คำศัพท์คำว่าหมอไป
ค่ะ ตัว
ตัว
ค่ะตัว
ครับรวมกันเป็นตัวสยาวูน
ตัวสยาวุน
ครับทันตแพทย์หรือหมอฟันนั่นเอง
ค่ะ ค่ะโกเอ็มคะคำว่าตัวเนี่ย
นะครับ
มันเป็นคำเดียวกับคำอะไรคะ
verb ที่แปลว่าไป
ใช่ค่ะ
นะครับ
คุณผู้ฟังเรียนรู้มาแล้วแน่นอนเรากล่าวอยู่ประจำเลย ตัวนะคะ ย่างกุ้งตัวแดไปย่างกุ้งคำเดียวกันค่ะเขียนเหมือนกันออกเสียงเดียวกันแต่มีความหมายสองความหมายความหมายหนึ่งถ้าเป็นกริยาตัวแปลว่าไป
ครับ
นะคะแล้วก็ถ้าเป็นคำนามตัวแปลว่า
แปลว่าฟัน
ฟัน นะคะ
teeth ฟันนั่นเอง
ค่ะ ตัวสยานะคะตัวสยาวุน หมอฟัน
หมอฟันครับ
นะคะ ถัดมาค่ะ พยาบาล
พยาบาล
ค่ะ
ทูนยู
พยาบาล ตูนาพิว
ทูนาพี
ตู นะคะ ตูนาพิว
ตูนาพิว
ค่ะ ตูที่เรา ทราบว่าแปลว่าเขา หรือเป็นคนนะคะตูนี่หมายถึงตัวบุคคลเลยแหละ
ครับ อือฮึ
เขา นา ความเจ็บปวดนะ เจ็บปวดแปลว่าปวด
ครับ
นาโอเคนะคะ ตูนาพิวนะคะ ก็คือคนที่มาช่วยเวลาเราเจ็บปวด ก็พยาบาลนะคะ
พยาบาล
แต่ว่าคุณพยาบาลจะเป็นผู้หญิง
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะ นะคะ ผู้หญิงที่เป็นพยาบาลเราก็เรียกว่า ตูนาพิวสยามะ
ตูนาพิวสยามะ
ค่ะ ตูนาพิวสยามะ
ซึ่งสยามะแปลว่า
ครูผู้หญิง
ครู
นะคะ ครูผู้หญิงก็ได้นะคะ มาเติมข้างท้ายก็เป็นคุณพยาบาลผู้หญิงนะคะ
อ๋อ
ค่ะ ทีนี้ อีกอาชีพหนึ่งที่เมื่อกี้บอกว่าหายาก เรียนก็ยากด้วยกว่าจะจบ
ครับ
การบัญชีค่ะ
นักบัญชีนั่นเอง
ค่ะ นักบัญชีเป็นที่ต้องการของตลาดในเมืองไทยนะคะ อีกหน่อยถ้าน้องๆไม่ขยันเรียนเนี่ย นะคะ เราก็จะมี พนักงานบัญชีที่มาจากประเทศอาเซียน โอเคนะคะ
ครับ
เรียกว่า ซายินกาย
ซ่ายินกาย
ค่ะ ซายินกายนะคะ ซายินกาย
อือฮึ
ค่ะ แปลว่า พนักงานบัญชี
ครับ
ค่ะ อีกคำหนึ่งที่ฉันอยากจะ เรียนให้ทราบ แรงงานเมื่อกี้เราก็ทราบมาแล้วว่า เรียกว่า อลกตมา
อาโลกตมา
แรงงานหมายถึงว่าผู้ใช้แรงงานหรือคนงานนะคะ
ครับ
อลกตมา ถ้ากระทรวงแรงงาน โกเอ็ม
อาโลก อาโลกตมาวุ่นจี้ฐานะ
ค่ะ โกเอ็มจำคำว่ากระทรวงได้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับในงานชาติเหยวุนจีฐานะ
ค่ะ ค่ะอันนั้นคือกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
กระทรวงการต่างประเทศ
วุนจีฐานะ แปลว่ากระทรวง
ครับ
นะคะ เมื่อจะเป็นกระทรวงแรงงาน ก็เอาคำว่าแรงงานมาไว้ข้างหน้า
อาโลกตมา
อลกตมาวุนจีฐานะ
ครับ
กระทรวงแรงงานนะคะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อเราทราบเรื่องแรงงานแล้วเนี่ย โกเอ็มอยากจะทราบประโยคที่จะถามเกี่ยวกับงานไหมคะ
ถามว่าทำงานอะไร
คุณทำงานอะไร
ครับ
ค่ะ
ประโยคคำถามที่ถามว่าทำงานอะไร
ค่ะ
นะครับ บาอะโลโลดะแล
บาอโลกโลกตะเล
ครับ
ค่ะ
ทำงานอะไร
บาเล นะคะ
แปลว่าอะไร
อะไร เป็นคำขึ้นต้นคำถาม
ครับ
ที่ถามว่าอะไร บา จุดจุดจุดลงท้ายด้วยเล
อือฮึ
อะไรนะคะ ดังนั้นเราเอาตรงกลางมาใส่ อโลกโลก ทำงานเมื่อกี้อโลกโลกก็เป็นบาอโลกโลกตะเล
ครับ
นะคะ โกเอ็ม ถ้าดิฉันถามโกเอ็มว่าโกเอ็มบาอโลกโลกตะเล
อือฮึ
โกเอ็มจะตอบอย่างไรคะ
อ่าบาอาโรโลทะเล ทำงานอะไร
คุณทำงานอะไร
อ่าฮะ จะหนอ ในงานชาญเยวุนจีฐานะอโลเลอโลโลเด
ค่ะ
อ่าฮะ
นะคะหรือง่ายกว่านั้นอย่างที่โกเอ็ม ตอบเนี่ยดิฉันถามว่าโกเอ็มทำงานอะไรบาอโลกโลกตะเล
ครับ
โกเอ็มก็ตอบว่าทำงานที่กระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
แต่คำที่เคยเรียนเมื่อตอนแรกๆแล้วง่ายมาก จะมา ชุติมาบา
แนะนำตัว
ค่ะ
ครับ
สยามะบา
เป็นครู
ค่ะเห็นไหมคะคำว่า สยามะลงท้ายด้วยบา ก็คือตอบอาชีพ นะคะ
อือฮึ
โกเอ็มก็สามารถ ตอบสมมติว่าเป็นหมอฟัน
ครับ
บาอโลกโลกตะเลโกเอ็มก็ตอบได้เลยว่า
จะหนอตัวสยาวุนบา
ใช่ค่ะ
ผมเป็นหมอฟันครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ฟังแค่นั้นเองนะคะง่ายนะคะ
อ่าครับ
ลงท้ายคำที่เป็นอาชีพแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าบา
อ่าฮะ
ค่ะ จะมาสยามะบา นะคะ
ง่ายๆนะครับรูปประโยค
ค่ะ
ครับต่อไปจะถามคำถามว่าทำงานที่ไหน
อ้าวอันนี้จะต้องถามด้วยคำถาม ที่ขึ้นต้นว่าที่ไหน คำถามที่ไหน
แบมะนี่ไม่แน่ใจว่าเราได้เคยบอกท่านผู้ฟังผู้ชมหรือยัง
เค ยนำเสนอแล้วแต่ว่ายัง ไม่ซ้ำไม่กลับไปทบทวนค่ะซึ่งวันหลังดิฉันอาจจะลงเฉพาะแบมาเล
ยังไม่ได้มาทวนซ้ำนะครับ ครับ
นะคะอย่างที่เราเคยถามอาคุแบมาเล
ตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ไหนนะคะจำได้ไหมคะอาคุแบมาเลแบมาจุดจุดจุดเลก็คือที่ไหนนะคะงั้นเราจะถามประโยคว่าทำงานที่ไหน
ครับ
ทำงานเรารู้แล้วอโลกโลก
อะโลโล
ค่ะอโลกโลกงั้นเราก็ขึ้นด้วยเบมาอโลกโลกตะเล อ่ะฮะ
แบมาอะโลโลตะแล
ค่ะ ทำงานที่ไหน ถ้าโกเอ็มตอบทำงานที่กระทรวงการต่างประเทศ โกเอ็มก็จะต้องตอบคำว่ากระทรวงการต่างประเทศแล้วล่ะทีเนี้ย
จะหนอ โมฟาโลเด
อันนั้นทำงานที่โมฟ่าแต่ตอบตัวกระทรวงอย่างเดียวก็ได้
ในงานชาญเยวุนจีฐานะบา
มา
มา
ค่ะ
อยู่โอเค
ที่นะคะ คำว่าที่มา ก็เป็น นายงานชายเย วุนจีฐานะ
มา
มานะคะ
อ่า
ที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะ ยังพูดกันถึงเรื่องการทำงาน
ครับ
ค่ะอโลก โลกแต่นะคะอโลกโลกแต่ ดิฉันถามโกเอ็มว่า บาอโลกโลกตะเล ทำงานอะไร
ทำงานอะไร
ค่ะ
จะหนอตัวสยาวุนบา
ค่ะโกเอ็มเป็น
หมอฟันครับ
หมอฟันนะคะตัวสยาวุน บา นะคะ อาชีพตามด้วยบา
อือฮึ
นะคะหรืออโซยะ วุนจี
วุนเด
บา
เป็นข้าราชการครับ
เป็นข้าราชการนะคะ เรา เพียงแค่เอาคำว่าบามาลงท้ายนะคะแต่ดิฉันอยากจะถามอีกถ้าจะถามว่าอยากทำงานอะไร
อืม ครับ
ค่ะโกเอ็มอยากทำงานอะไรเมื่อกี้ถามว่าทำงานอะไร นะคะ ทำงานที่ไหน แบมาอโลกโลกตะเล
อือฮึ
ค่ะตอนนี้ อยากทำงานอะไรโกเอ็ม
อยากทำงานอะไรอยากเป็นหมอครับ
ค่ะ
อือฮึ
ก็คำถาม บาอโลกโลกชินตะเล
บาอโลโลกชินดะแล
ค่ะ
อยากทำงานอะไร
เติม ค่ะ ลกชินอยากทำ
อยากทำ
นะคะอโลกลกชิน อยากทำงานนะคะ
อือฮึ
งานอะไรบาอโลกลกชินตะเล
สยาวุโลกชินเด
ค่ะสยาวุนลกชินเด
ครับอยากทำงานเป็นหมอ
อยากทำงานเป็นหมอนะคะจะได้เงินเยอะๆ
ครับ ใช่ <laughs> ได้ช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยนะครับ
ค่ะ นะคะ ใช่ค่ะ คำว่าอยากทำงานอโลกลกชินเด
อโลโลกชินเด
นะคะคนเราทุกคนต้องอยากทำงานนะคะ
ใช่ครับ
เพื่อจะได้มีรายได้
ใช่
ค่ะมาเลี้ยงชีพ แล้วถ้าไม่อยากทำงานมีไหมคะ
มีครับ
ค่ะ
อโลกมะโลกชินบู
อโลก มาลกชินบู
ครับ
นะคะ ไม่อยากทำงานก็ใช้คำว่ามะ
บวกบู
บู นะคะเป็นปฏิเสธมะบูอโลก มาลกชินบู
ครับไม่อยากทำงาน
ค่ะ ไม่อยากทำงาน ก็จะมาสู่คำที่ว่า
ว่างงาน
ว่าง ค่ะว่าง คำว่าว่างหรือว่าดิฉันมักจะถามก็เอ็ม ว่างไหม
<laughs> อ้าลา
อ้าล่ะค่ะอ้า แปลว่าว่าง
ครับ
นะคะภาษาเมียนมาอ้าแปลว่าว่าง เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าว่างไหม อ้าล่ะ
อ้าลาอ้าเด
ค่ะ ค่ะถ้าโกเอ็มว่างก็บอกว่า
อ้าเด
อ้าเด อ้าเดถ้าโกเอ็มไม่ว่าง
ครับ มาอาบู
มาอาบูนะคะ คำนี้ค่ะ เมื่อมาทำเป็นคำว่าว่างงาน
ครับ
นะคะ งานก็ว่างเป็นเหมือนกันเนาะ อโลกอาเดนะคะอโลกอาเดแปลว่าว่างงาน
ว่างงาน
ค่ะ นะคะคุณผู้ฟังคะวันนี้ก็ขอ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะพบกับเราได้ใหม่ในคราวหน้า ควิพี่วาชี
ควีพิบาคิมยะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ